อุ้ยอุ้ยเจอโอ้โห ตรงหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตา ตาหน้าครับ ล็อกเครื่อง บอกเลยว่า Pro player อุ้ยอุ้ย กระตุยกระตุย ไล่เพื่อนยับยับไล่เพื่อนยับยับ เราปั่นเครื่องบนกันเลย เอ้า ลงมา เอ้า เพื่อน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 ไม่ได้ไม่ได้เพื่อนไม่ได้ครับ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 เพื่อน เขาเห็นไปก็ได้ ไปแล้วครับ อุ้ยทำไมเค้กกระตุก อุ้ยทำไมเค้กกระตุกแป๊บนะ โอ้ยเพื่อนโดนแทน โอ้ย เอาเขาคว้างเพื่อน เอาเค้กช่วยเค้กช่วย เขาไปแขวนไหนอะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แป๊บนะแป๊บนะ ไปเพื่อนลงไปครับ อยู่เลยเหรอ มุมนี้เขาขว้างขวานได้นะลูก ตัวใครตัวมัน เอาเชี่ย โอ้โห เพื่อนมึงก็เห็นว่ากูอยู่ทางนี้ฮัลโหลเพื่อนขอโทษ หรือว่าเราไปขวางเพื่อนวะ พร้อมแล้วเขาทุบเครื่อง เติมขวาน เพื่อนเพื่อนเพื่อนเราขอโทษ เราจะอุ้มนายเองเราจะช่วยนายเองเพื่อเป็นการไถ่โทษ เพื่อนเขามาไปเพื่อนเราบล็อกให้ เราจะไถ่โทษทุกสิ่งทุกอย่าง ไปเพื่อนใจสูงมึงก็รอด ใจกระจอกก็แค่โดนแขวน โอ้ยเรียบร้อยกู ไปครับเพื่อน เขาขึ้นบนบ้านแน่เลย อ้าว ผมน่ะ เนียนกริป ไปครับเพื่อนครับ จะวิ่งช่วยทั้งเกมไม่ได้นะหนุ่ม ขอปั่นไฟบ้าง เขาเห็นแล้วนะ เอ้า เวรกรรมตกที่ใครตกที่กูเดีย ช่วยเพื่อนก่อน สวัสดีครับปุ้นปุ้นเล่นไหมครับ โอ้ยใครเสียงดังทำไมวะ ดีนะพ่อไม่อยู่พ่ออยู่พ่อด่าเลย ปุ้นปุ้นเล่นไหม อุ้ยอุ้ยเจอโอ้โห ตรงหน้าต่อตาถอหน้าถอตา กูก็วิ่งโง่ให้เขา โอ้ไม่โดนครับ ไม่โดนครับไม่โดนครับ ผมไปแล้วครับ ผมล้มไม้ไปก่อนครับผมล้มไม้หลอกครับ อันแน่ อันละละเอากูไปละ เฮ้ยหลอกเขาหลอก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 โอ้โหหลอกยับยับ ไปแล้วครับแมสนี้เล่นไม่ได้ โอ้ยไม่โดนครับหนุ่ม มาครับ วู้ อ้าว เกาเหรอตัวเอง ตัวเองเกาก่อโตด มาก่อนเราอยากได้เต็ม สวยครับ เอาซึ่งตรงนี้ติดงั้นเราไปประตูทางนู้นดีกว่า เพื่อนโดน ตรงไหนนะ อ๋อกูรู้ละ <laughs> แล้วฉันควรไปทางไหนดีช่วยด้วย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ประตูก็เอ้ย ไปครับเพื่อนเปิดประตูครับ เพื่อนครับเปิดครับ เบบี้ออก เบบี้ เบบี้ออก <laughs> เบบี้ เบบี้ออกครับบูบี้ฆาตกรไม่ดีนะครับไปละ